กินข้าวก่อน พักเบรกก่อน กินข้าว
ปุ้นอะกินไปเยอะแล้ว
ข้าวปุ้นกินไปสามจานแล้ว เดี๋ยวน้ำพริกหน่อย มารีวิวน้ำพริกข้าวปุ้น เปิดนะครับ ไม่ใช่ขนม ได้ยินเสียงไม่ได้ ไม่ใช่ขนมนะ นึกว่าเป็นขนมแน่เลย น้ำพริก น้ำพริกของตัวเองอะ ดมดมดม ไม่ใช่ขนม ถุงขนมแกะเหมือนกันนะ ขายเร็ว พรีเซนเตอร์ กิน พักก่อนเหนื่อย กินไม่ได้
เอาข้าวน้องมา
เป็นน้ำพริกไม่ใช่ขนม มันมีเสียงเฉยๆ อิ่มแล้ว กินเยอะแล้วอะ กินข้าวปุ้นกินอันนี้ไป สองสามจานอะ ข้าวอีก ข้าวอีก ข้าวอีกจานหนึ่ง นี่น้ำพริกข้าวปุ้นจะเป็นอย่างนี้นะ น้ำพริกไม่ใช่ขนมเนี่ย มันไม่มีกลิ่น มันไม่มีกลิ่นขนม กินแบบ ไทยแล้วก็ไทยอย่างเงี้ย ปลาแซลมอนมันหยดลงกางเกงเมื่อกี้
ดูหน้า คนเล่นน้ำ
มาก
กินไปเยอะแล้วหนูอ่ะ
กินอาหารเม็ดไปจานหนึ่ง กินข้าวกับไข่ไปอีก จานหนึ่งแล้วก็กินไก่ไก่ต้มอกไก่ต้ม ผัก ไข่ต้ม อาหารเม็ดคลุกข้าวอีก กินไปสามจานข้าวปุ้นอะเล่นน้ำเหนื่อย กรอบมาก นอนเฝ้า
เหนื่อยยังข้าวปุ้น
อืมหิวข้าวไปกินข้าวกัน เล่นกับหนูเหนื่อย ความพริกน่ะไม่เผ็ดนะ คนไม่กินเผ็ กินได้ไม่ใช่ขนมมันคือน้ำพริก มันคือน้ำพริก มันแค่เสียงเปิดเหมือนกัน มันซับแซบซับแซบใช่ไหม เนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นสติ๊ก อยากรู้อยากเห็นไม่ใช่ขนม คนไม่กินเผ็ดกินได้นะ
ข้าวปุ้นจะไปอาบน้ำ
นอนเฝ้าตัวเองอิ่มแล้วดิ หิวข้าวมาก เล่นจนเหนื่อย
ข้าวปุ้นอยากไปอาบน้ำยังลูกหืม หืม หืมคนสวย ดูหน้างอนเหรอ
ไม่ได้งอนมันเหนื่อย
เล่นไปกี่ชั่วโมงแล้ว
ตั้งแต่บ่ายโมงอะ อืม หมด
อาบน้ำดีกว่าครับปุ้น
ไม่มี มีนี่ก่อนหนูอะ แป๊บนึงนะขอเติมพลังก่อน ตับไก่แป๊บ
ปุ้นอาบน้ำ
เดี๋ยวอาบน้ำ มาเติมพลังก่อน
อ่านคอมเมนต์
มันกินไม่ได้แค่ดม <laughs> ตลกนึกว่าสติ๊กแน่เลย
อย่าแกล้งน้องปะ
เป็นแค่ขนมมันเป็นแท่งเหมือนกันเฉยๆ
มานี่เรามาเล่นเป็ด
บุญไม่ได้ย้ายบ้านค่ะแต่ บ้านนี้มันไม่มีใครอยู่เลยเอาสระมาปูให้น้องเล่น
เอาแล้ว เอาเป็ดให้มามีแล้ว
มันไม่ใช่มันไม่ใช่สติ๊กมันแค่เป็นแท่งเหมือนกันเฉยๆไม่ใช่ขนม ก็เล่นกับแม่นะ หมดแล้ว อิ่ม
อาบน้ำดีกว่า
กินน้ำไหม น้ำตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะอาบน้ำไหม เราเล่นยัง
บ้าน ไม่ได้ย้ายบ้าน บ้านอยู่ถัดกันนี่แหละแต่บ้านอย่างนี้ไม่มีใครอยู่แต่พื้นที่ว่าง
ไปเล่นน้ำดีกว่าไปอาบน้ำไหม
ขอเข้ากล้องเดี๋ยวเข้ากล้องอยากมากัดหู แช่น้ำเล่นน้ำทั้งวันซิดแล้วซิดซิดก่อน หาขนมขนมหมดแล้ว มันเมื่อกี้น้ำมันน้ำมันปลาแซลมอนติดอยู่ตรงนั้นอะถือก่อน
อาบน้ำไหม อาบน้ำได้ดีไหม
อาบน้ำในนี้แหละ กินน้ำก่อน
เอาแชมพูมา
ไม่ใช่ขนมนะเนี่ย น้องอยากกินขนมอ่ะ
อาบน้ำอาบน้ำก่อนอาบน้ำเสร็จก่อนเร็วอาบน้ำเสร็จเข้าไปเอาขนมเร็ว
นี่คุณหกเต็มเก้าอี้
ไปอาบน้ำมาเร็วมาอาบน้ำ
นี่จะข้างหน้า
ข้าวปุ้นอาบน้ำยังลูกหืม
นี่เขาคุณจะคิดว่าเป็นขนม
ไม่เอาไม่แกล้งน้องนะปะอาบน้ำ
ไม่มีขนมแล้ว
อาบเสร็จก่อนเดี๋ยวพาไปซื้อขนม
อ๋อแค่สีขาว
ถือก่อนจะไป
วางมือปั๊บ
ก่อนจะไปเอาสายเอ้ยจะไปเอาสาย
รอรออาบน้ำ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาคอเทปมาพัน เอาออกก่อน
ไม่เอา
เปียกอยู่แล้วมีน้ำอยู่แล้วข้างใน
แล้วเราไปสุดท้ายถึงจะเอาออก
อาบน้ำก่อนอ่ะที่เริ่มขึ้นแล้วนะ นี่น้ำมันปลาแซลมอนหยดใส่นี่ เอาเอาเอานั่งก่อนนั่งดีๆนั่งฝั่งไหน ฝั่งนู่น หอมมาก หอมนมข้าว
อาบน้ำเร็วครับปุ้นไปซื้อนมไหม หืม
แดดส่องอะตรงนี้อ่ะ
ทำไมหนูไม่เหยียบมันเนี่ยหืม
อยากกินหนมแล้วถึงเวลากินหนมแล้ว ห้าโมงแล้วใช่ปะ
น้องไม่กัดค่ะ
น้องไม่เคยกัดเลยค่ะ ไม่ทำร้ายข้าวของด้วย ไม่กัดของ โชคดีมากเลยอะได้ข้าวปุ้นมา รู้เรื่องไปหมด ไม่เห่าไม่ทำร้ายข้าวของ
ดูไหนทำหน้าหันหน้ามาเร็ว นะหนี
หนีกล้อง ถึงเวลากินนมแล้วไง
อีน้ำตาล เยี่ยนี่
น่ากลัว
หันตูดไปหาไอ้อีกสั่ง
มาทางนี้ น้อง
อาบอาทิตย์ละครั้งค่ะ ส่วน พี่บ่าวเล่นไปแล้ว พี่บ่าวอาบน้ำเสร็จไปแล้ว
พี่บ่าวอาบน้ำไปแล้ว
พี่บ่าวไปรออยู่อีกบ้านหนึ่ง
พี่บ่าวไปกินขนมแล้ว
คิวอาบน้ำข้าวปุ้นต่อ
หอมมาก
พี่บ่าวหมดแรงไปแล้วค่ะ
ยังเหรอ
เหนื่อยมากเลยอะ
หมดแรง
หมดแรงแต่ประกอบสระแล้วอะ
ไหนดูหน้าสิ ชอบน้ำไหมคะ หน้าฟินมาก หน้าฟินมาก
เราไม่ไม่เคยด่าน้องเลยนะ
อุ้มไม่ไหวแล้วค่ะ ใช้ลากเอาแล้ว ไซส์นี้ อาบเสร็จสลบแน่นอนเลยอะ
คนอาบใช่ไหม
<laughs> ดูดู
เพราะว่าเล่นน้ำตั้งแต่กลางวัน
ดูหน้าครับปุ้นอ๋อ
นวดก่อนสปากัน
จะหลับแล้วค่ะ น้องจะหลับแล้ว
สปาละ
เล่นตั้งแต่บ่าย
นวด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  ไปรับ ไปรับแล้ว เซรั่ม เซรั่ม มือลื่น หยดเซรั่มก่อนนะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มันเป็นแท่งเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ขนมมันจะเนี่ยงาบมันงาบไม่ได้มันมันเป็นแท่งเหมือนกัน
เร็วอาบน้ำเสร็จไปซื้อขนมอาบน้ำเสร็จไปซื้อขนม
อ่ามันเป็นแท่งเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ขนม
อาบน้ำเสร็จก่อนเร็ว
อ่ารู้ไหม มันไม่ใช่สติ๊ก มันคือมันเป็นแท่งเหมือนกันหนู
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก่อนอาบน้ำเสร็จก่อน
น่ะหนูดมก่อนดมแค่ดมมันงาบไม่ได้มันไม่ใช่สติ๊ก แต่มันเป็นมันแค่เป็นมันมันแค่เป็นแท่งเหมือนกัน เออโอเคมันไม่ใช่ มันมันแค่เป็นแท่ง มันไม่ใช่ขนม มันแค่เป็นแท่งนะโอเคนะโอเค มันไม่ใช่ขนมมันไม่มันไม่ใช่ของกินแต่แค่มันเป็นรูปรูปร่างมันเหมือนกันรูปทรงมันเหมือนกันอ่ะ ไม่เชื่อลองดมเห็นไหมไม่เชื่อ รูปทรงมันแค่เหมือนกันเฉยๆ เดี๋ยวได้ไปกินแล้วเนาะ
อ่ะ ทักทายพี่ๆหน่อยแล้วข้าวปุ้น ข้าวปุ้นขา ง่วงแล้วง่วง ข้าวปุ้นง่วงแล้ว
อยากกินขนมมากเลยตอนเนี้ยถึงเวลากินขนมแล้วไง ยศคานีก่อน มันแค่เอาออกมาออกมาเหมือนกันรูปทรงเหมือนกันแต่ไม่ใช่ขนมเออโอเค เนี่ยเขาจะดมแค่นี้นะถ้าไม่ใช่ของกินของเขาอะต่อให้จะเป็นอาหารคนหรือว่า อาหารอะไรก็เถอะที่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารของน้องอะ น้องจะแบบ
กัดบ้างค่ะแต่เขากัดแบบขนมเขาอย่างเงี้ย
ใช่จะ ขนมก็จะเป็นแบบขนมขัดฟันอะไรเงี้ยที่ที่น้องกัดอะนะแต่แบบข้าวของมันจะไม่กัด
แล้ว แล้วก็กัดมือแม่
แล้วก็ แล้วก็ถึงจะเป็นอาหารคนนะต่อให้เราถือไก่เงี้ยถือไก่เงี้ยถ้าจะทำทำท่าเหมือนงาบนะต่อให้แบบงาบลงไปเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่อาหารน้องเงี้ยน้องก็จะคายออกมานะเหมือนเมื่อกี้อะที่แบบดมแล้วก็แบบงับแล้วก็คายออกมาเพราะว่ามันเป็นรูปร่างเหมือนขนมเขานะเขาจะจำว่าแบบ
ดูดูหน้า
รูปร่างขนมเขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แบบ
ง่วงแล้วแหละง่วง น่าง่วงมากเลย
อันนี้หอมมาก นี่จะเป็นเหมือน feel แบบ conditioner อย่างเงี้ยให้แบบบำรุงขนให้ขนแบบนุ่มสวยเงางามไม่หลุดร่วง
ดูหน้า ง่วงยัง ง่วงยังคะ
เราเอาแปรงน้องไปทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้สีชมพู
เกาะขอบสระ
น่าจะอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งไง
เกาะขอบสระ ดูเจ๋ เจ๋กันแล้วเจ๋ ปิดตามิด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 
เวลาน้องทำผิดเงี้ยก็จะมีนะน้องทำผิดแบบดื้อเงี้ยดื้อก็จะแบบว่า
นะ
วิ่ง วิ่งไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย จะจะแบบจะไม่ด่าน้องนะจะแบบจะบอกว่าแบบ
หลับแล้ว
งอนจะงอนกันแบบว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะทำอย่างนี้ไม่ถูกนะอย่างเงี้ย
หลับแล้ว หลับแล้ว
น้องก็จะกลัว เอาปลาก่อนนะ ใครสะดวกอาบยังไงก็อาบมันจะ แชมพูน้องมันจะมีปืนด้วยแต่ คุณชอบสปา
หมดแรง ข้าวปุ้นเล่นน้ำตั้งแต่ตอนบ่ายหมดแรงแล้ว
หมดแรงอะกินข้าวไปสามจาน
อาบเสร็จนี้ก็คือกลับไปหลับเลย เข้าห้องแอร์นอน
ป้าดูเห็นข้างในอะ
ปุ้นเคยป่วยบ้างไหมคะ
โดนแมลงกัด
มีแต่เคยเป็นผื่น
แมลงกัด
แต่ว่ายังไม่เคยป่วยแบบว่าที่
เป็นโรคอะไรไม่เคยนะ
ใช่ ไม่เคยไม่สบาย
มีแต่เป็นแผลแผลนิดนึงแมลงกัดแล้วก็เนี่ยใช้ใช้ของกาเจอร์นี่แหละ เป็นเซรั่มรักษาแผลนะฉีดไปแป๊บเดียวอะแผลแห้งเลยแล้วก็ขนขึ้นเลยเพราะว่าเราน้องไปหาหมอมาใช่ไหมหมอก็แบบเลเซอร์เลเซอร์ตรงแผลนะแล้วเขาต้องไถขนใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็ไปรักษาตามนัดอยู่แล้วก็เราก็กลับมากลับมาแบบฉีด ฉีดสเปรย์ที่ รักษาแผลนะเป็นของกาเจอร์นี่แหละ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ ฮะ พาพาไปหาข้าวเจ้าไหม ไปแหละแต่ก็คือ เมื่อกี้กดผิด พาไปหาข้าวเจ้าข้าวสวยไหมไปนะแต่แบบอยู่ในพื้นที่สีแดงอ่ะคือออกต่างจังหวัดไม่ได้ด้วยแล้วก็
เนี่ยแล้วซื้อสระ
ฮะ
โควิดเลยต้องซื้อสระมาให้น้องเล่น
ใช่โควิดเลยต้องซื้อสามาให้น้องเล่นเพราะว่าน้องอ่ะไปว่ายน้ำไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้นะต้องเอาพี่บาวมาเล่นด้วย เนี่ย อาบน้ำเองด้วย แล้วก็ เมื่อกี้พูดแถวไม่ลืม ลงหัวยุ่งหมด น้อง อ๋อ หางน้องใช่ไหม เรื่องหางน้องอ่ะ ก็คือแบบแป๊บเดียวอ่ะ แป๊บเดียวแผลน้องก็แห้งเลย แล้วขนก็ขึ้นเลย ทุกวันนี้ขนก็ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูว่ามันเป็นแบบขวดเซรั่มยังไงนะ
ดูหน้าดูหน้า
เราต้องนวดน้องนะ น้องจะได้แบบสบายตัว เพราะว่าวันนี้น้องทั้งวิ่ง ทั้งวิ่ง ทั้งเล่นน้ำ กระโดดน้ำอย่างกับม้าน้ำ
ดูผมมาแต่หัว
ป๊าป๊าดูทีหน่อย โอเค ขอน้ำหน่อยครับ จับไม่ได้ มือเลอะ
ไม่ได้ไปเอาไปเปิดน้ำไม่ได้
น้ำร้อนหรือเปล่า ล้างตัวก่อนนะ เอ้ยล้างปีก่อน โอเค มามีเล่นกับมามี จุ๊บมามีแล้วจุ๊บมามี
น้องจะนอนแล้วน้องง่วง
เราอยากพาไปหาข้าวเจ้าข้าวสวยนะ แต่แบบ เราเราคือเราก็แอสซูมตัวเองว่าแบบเราเป็นโควิดไปก่อนอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราอะอยากแบบป้องกันตัวเองเนี่ยไม่ให้แบบ ไม่ให้แบบเป็นโรคนี้คือแบบกลัวนะ กลัวจะเป็นโรคนี้กลัวมากเลยคือแบบรอดมาทุก season แหละ season นี้ก็คือแบบต้องรอดอะอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่กลัวมากที่สุดเลยคือ กลัว กลัวไปติดเขา กลัวไปติดคนอื่น กลัวเป็นคลัสเตอร์อะไรเงี้ย นี่กลับบ้านยังไม่ได้กลับเลยนะเนี่ยบ้านคือแบบอยู่ใกล้มากนะ พอดีแบบอยู่คอนโดใช่ไหมอยู่แบบอยู่ใจกลางเมืองเงี้ยอยู่อยู่ตรงอโศกอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบคนแถวนั้นก็คือแบบเป็นกันแทบทุกคนเลยอะแล้วแบบนี่ก็มีข่าวว่าตึก จี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหม เขาปิดตึกเลยอะคือคนเป็นเยอะมาก ก็คือกลัวกลัวว่าตัวเองจะเป็นก็เลยแบบ assume ไปก่อนว่าเออเราเป็นนะอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่าเราจะได้ป้องกันตัวเองแล้วก็จะได้ไปแบบปกป้องคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยเพราะแบบไม่อยากให้คนอื่นเป็นเงี้ยคืออยากกลับบ้านนะจริงๆอ่ะบ้านอยู่ใกล้มากคือยังไม่ได้กลับเลยเพราะแบบกลัวไปติดคนในครอบครัวแบบโอ้โหถ้าคนถ้าคนในครอบครัวติดโควิดจากเราเงี้ยคือแบบใจสลายมากแน่เลย คือกลัวแล้วก็แบบถ้าเดินทางออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยคือเรามาจากพื้นที่สีแดงไง เราเป็นห่วงว่าแบบเราจะแบบเป็นโดยไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปติดคนอื่นเงี้ย มันน่ากลัวไงโรคเนี้ยไม่รู้ว่าแบบใครเป็นบ้างแป๊บๆมันก็เป็นแล้วอะ คือเราก็แบบดูแลตัวเองอย่างดีเลยนะ
เอาน้ำเสร็จแล้วเหรอ
นี่ไหนล้างคอหน่อยอ่า
เปิด แปะให้หน่อย แต่ว่าเลือดไม่มีแล้วนะ มีแต่รอยประตูหนีบ
เออใช่ โดนประตูหนีบ
อืม
ฉลาดมาก
ดูสิ
ไหนอะติดอันไหนอะ
มันไม่ต้องติดป่ะมันตอนแรกมันโดนข้างไหนวะเนี่ย
ไม่ติด เป็นไรอะปุ้น
ง่วง
ดูหลับพี่เบาหลับป่ะ
อืม
พี่บาวกินข้าวยัง พี่บาวยังไดเอทอยู่
ใช่ยังไงอยู่ดิ
เลือดไม่มี
ส่วนเขาปูน
ติด
แล้ว
ก็คือหิวโหย
ไหมเนี่ย ติดอันที่มันไอ้นี่ดิที่โดนขวดบาดอะ
อุ้ยขนนุ่มมาก
ออกบัตรนิ้วนี้
คุณนี่ดูดูดูตรงนี้เราดูขนน้องนี่
มันตรงนี้
นี่ดูดูดูขนน้องนะ เห็นไหมข้างวิวของนี้ไหม
มือ
ไลฟ์สด
ดู ดูขน สวยกว่าผมอีกอะ สวยกว่าผมคนอีกอะ
ไหนวะไหนอะเนี่ย
นี่ดูดิ สวยจังเลยขนอะ อ่ะนอนนอนนอน
อันนี้ไลฟ์ในไหนอะ
ไปใน
เพจอะ
เพจใช่
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเอาเอาสะบัดหูก่อนสะบัดหูก่อน สะบัดเออมา เสร็จแล้ว อ่ะสะบัดหูสะบัดหู
ดังยกนิ้วให้คนเลี้ยง ป๊าป๊าจะพาปุ้นไปหาพ่อเจ้าและแม่ของ
เดี๋ยวต้องไปเป่าขนแล้ว
ไปปิดน้ำ
ปิดไลฟ์ก่อนนะอีกสักพักเป่าขนก่อนอุ้ยเซ็กซี่เซ็กซี่
โอเค ข้าวปุ้น bye bye แล้ว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเขาก่อน
บายบาย
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเร็ว ไปเป่าขน คอยนั่งคอย นั่งคอยเป่าขน